สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้ทางจสร้อยลงพื้นที่กันอีกแล้ว เพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆค่ะ เราได้ร่วมกับทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะ ตอนนี้เราจะนำความสุขมามอบให้กับน้องๆในโรงเรียนค่ะ เราอยู่กันที่โรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารนะคะ ตอนนี้กิจกรรมข้างในจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีถุงปันสุขนะคะจำนวน สองร้อย ถุงมามอบให้กับน้องๆในโรงเรียนค่ะ ก็จะเป็นพิธีการรับมอบทางด้านหน้านี้นะคะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะและนักเรียนทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมมอบถุงปันสุขนะคะโดยทีมงานของจสร้อยและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญนายสวรรค์กวดขุนทศผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารนะคะ ประธานในพิธีมอบถุงปันสุขนะคะได้ กล่าวต้อนรับทีมงานจากจสร้อยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆที่มาจากจสร้อยนะครับ และก็ตัวแทนมูลนิธิเด็กลาสเวกัสวันนี้เป็นความโชคดีของเด็กๆโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารนะครับที่พวกเรามีผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งตามผอ.โรงเรียนมาผอ.อยู่โรงเรียนเดิมเขาก็ไปพอกลับมาที่บางมดที่ก็ตามมาวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานจสร้อยขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ นี่คือ ผู้ใหญ่ใจดีที่ จากจสร้อยร่วมกับมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะครับที่ มูลนิธิเด็กลาสเวกัสมอบเงินให้จสร้อยเพื่อ นำถุงปันสุขมอบให้กับเด็กในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีสิ่งของที่อยู่ในถุงปันสุขหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ช่วยเรายกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นมาระดับหนึ่งได้ วันนี้ผมในฐานะผู้บริหารโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารต้องขอกราบขอบพระคุณที่ทุกคนเลยนะครับที่น้อมนำสิ่งดีๆมามอบให้กับเด็กๆในวันนี้นะครับ ในการมอบถุงปันสุขให้วันนี้นะครับโรงเรียนบางมดเราก็ มอบให้กับเด็กที่ทุกชั้นเลยตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ซึ่งเด็กวันนี้มาห้องละสองคนแล้วถุงที่เหลือ ถุงปันสุขที่เหลือเราก็จะมอบให้กับเด็กที่ยังไม่มานะครับวันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของเด็กทุกคนจำนวนห้าร้อยสิบห้าคนที่เขายังไม่มานะครับซึ่งวันนี้เด็ก ถุงจำนวนสอง สองร้อยถุงนี้นะครับมอบให้กับพวกเราทุกคนในโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคาร นะครับนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าปีหน้าสถานการณ์เป็นแบบนี้หรือไม่เป็นแบบนี้ก็มาได้นะครับนะก็ขอต้อนรับและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการสวรรค์กวดขุนทศนะคะและลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบถุงปันสุขนะคะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากจสร้อยและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ดีครับ
จะเริ่มจากชั้นอนุบาลนะคะ จะเริ่มจากชั้นอนุบาลค่ะ นะแล้วเดี๋ยวคุณครูนะคะจะช่วย
ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นคุณอัชราวงศ์สมบูรณ์นะคะและก็คุณสุเมธาพิชัยรัตน์เป็นผู้มอบถุงปันสุขให้กับน้องๆนะคะ
อุ้มถุงปันสุขนะคะของน้องนะคะ สำหรับ
ดูถุงค่อนข้างใหญ่กว่าตัวน้องอีกนะคะคุณผู้ชม <laughs> ความสุขล้นถุงออกมาเลยทีเดียว
แถวที่สองแถวที่สองยืนค่ะแถวที่สองยืนค่ะ
อันนี้เป็นผอ.นะคะ ผอ.เป็นผู้มอบถุงปันสุขนะคะ ให้กับน้องๆ คือน้องๆที่มาเนี่ยจะมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะ จนถึงประถมศึกษาปีที่หกค่ะ คือคัดมานะคะ เป็นตัวแทนมารับชั้นละสองห้องด้วยกันนะคะ จริงๆทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมไว้สองร้อยถุงนะคะ สำหรับน้องๆทุกคนในโรงเรียนนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นชั้นเด็ก
ต้องขอขอบคุณคุณครูด้วยค่ะคุณครูมาช่วย
เด็กเล็กนะคะ
เด็กนักเรียนนะคะ รักเด็กๆก็รับลงไปเราถือได้นะคะในถุงปันสุขนี้นะคะก็มี ข้าวสารอาหารแห้งนะคะแล้วก็มีขนมนะคะมีแมสนะคะสำหรับป้องกันโรคโควิดด้วยนะคะ
ไปแล้วน้องไปแล้ว
เรียกว่าโอ้โหถุงนี้ครบเลยนะคะ
น้องไปก่อนเลย อ่าขอบคุณ
กลับไปบ้านนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะคะ เรียกว่าถุงเนี่ยหนักแต่หนักไปด้วยความสุขนะคะหนักไปด้วยคุณภาพจริงๆนะคะ เด็กๆก็ดีใจนะคะวันนี้นะคะที่ ได้รับ น้ำใจนะคะได้รับความสุขจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งมอบมาให้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้องชั้นโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ถือไม่ไหวแน่นอนในถุงเนี่ยเรามีของเยอะมากก็จะค่อนข้างหนักคุณครูประจำชั้นก็จะเป็นผู้ที่มาช่วยถือให้นะคะ น้องๆก็จะถือนมไหวไหมคะ ไหวไหม ตัวเอียงเลย ค่ะ น้องคนนี้น่าจะไหวอยู่นะ ไหวไหวไหมคะลูก นี่นะคะ เป็นถุงปันสุขที่ทางมูลนิธิ <laughs> หลุดมือเลยนะคะ ถุงค่อนข้างใหญ่
แข็งแรงมากยกมาเองเลยนะคะยกมาเองเลย นะเดี๋ยวเอาถุง วางไว้ข้างๆเก้าอี้ของเราเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไหวไหมคะเนี่ยน้องตัวเล็กกว่าถุงอีกนะ ก็จะมีคุณครูค่ะ คุณครูประจำชั้นจะเป็นคนคอยช่วยถือนะคะ ในถุงปันสุขที่เรามอบให้จากทางมูลนิธิ
นะคะในถุงปันสุขนะคะก็
เด็กลาสเวกัสนะคะ
มี ข้าวสารนะคะห้ากิโลกรัมนะคะ
วันนี้เราก็เป็นตัวแทนของทางมูลนิธิมาส่งมอบให้ถึงโรงเรียนเลย
เราไป หุงรับประทานนะนอกจากนั้นเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่าจะให้กินข้าวเปล่าๆหรือเปล่านะคะมี
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู
น้ำพริกตราแม่ประนอมด้วยโอ้โหมีน้ำพริกนะคะไปรับประทานนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไม่ต้องกลัวติดคอค่ะเราต้ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะสดน้ำโอ้โหคล่องคอเลยนะคะ นอกจากนั้นมีถูกอกถูกใจเด็กๆมากเพราะว่ามีขนมด้วยนะคะมีขนมด้วยนี่ปันสุขต้องปันสุข ให้ทั่วทั้งครอบครัวนี่ลูกชายบอกว่าคุณครูไม่ต้องช่วยผมนี่ผมอุ้มเองเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆค่ะที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนบางมด
นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสุขภาพนะคะ
ตันเปาวิทยาคารที่อยู่ในพื้นที่
เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มฟรีค่ะ
ที่ ถามว่าเข้ามายากไหมก็ไม่ยากนะมันจะเป็นทางเข้าคลองเข้ามานะคะอยู่ในเขตทุ่งครุค่ะ
นะคะ
ก็ น้องๆเนี่ยเตรียมพร้อมมากหลังจากที่ไม่ได้มาโรงเรียน
ดูดูถุงของเราไว้ดีๆนะจ๊ะ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิด
นักเรียนเอา นมก็ได้ใส่ไปในถุงก็ได้นะลูกนะถุงเป็นเป็นเป็นเครื่องรูปใช่ไหมคะ
สิบเก้านะคะ อาจจะทำให้ ขาดเขาเรียกว่าอะไรนะการติดต่อกับเพื่อนฝูงวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเจอเพื่อนๆด้วยแต่ทุกอย่างก็อยู่ใน
เอาใส่ไปก็ได้นะคะลูก เอาใส่ไว้ด้านบนเนาะเพราะว่าถ้าเป็นข้างล่างมันอาจจะ
มาตรการที่มีการป้องกันเพราะเราจะเว้นระยะห่างนะคะเก้าอี้ของน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่
มันมีน้ำหนักกดทับมันอาจจะแตกได้
ห่างกันนะทิ้งระยะนะคะแล้วก็ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ บางคนก็ตัวเล็กกว่าถุงนะคุณผู้ชม ต้องให้คุณครูเนี่ยค่ะช่วยถือ
วันนี้นะคะตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารนะคะก็ มารับมอบถุงปันสุขนะคะจาก ทีมงานของจสร้อยและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะมากันตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะถึงป หก นะคะ
นี่ค่ะก็จะเป็น
พวกเราก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะที่
เริ่มเป็นชั้นเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะจากเด็กอนุบาลตอนนี้เป็นชั้นประถมต้นแล้ว
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะนึกถึงพวกเรานะคะใน
นะคะ
ยามสถานการณ์เช่นนี้นะคะ
คุณครูก็เหมือนจะช่วยไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะหนักนะคะ เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นค่ะตอนนี้ตัวแทนของทางจสร้อยแล้วก็มูลนิธิลาสเวกัสก็คือคุณ อัชราบัวสมบูรณ์นะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิทยุ โทรทัศน์สถานีวิทยุจสร้อยแล้วก็คุณสุเมธาพิชัยรัตน์นะคะดีเจสุดสวยของเราก็มาช่วยกัน
ปหกเดี๋ยวเราจะอุ้มมาเองเลยใช่ไหมลูก
ในการแจกของในครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีทางผอ.
ค่ะและตัวแทนนะคะ
นะคะนายแสวงกวดขุนทศก็มาช่วย
คนสุดท้ายนะคะป หกนะคะ
เกือบโอ้เกือบหล่น อ่าอันนี้เป็นน้องป หกเรียบร้อย
เรียกว่า รับความสุขนะคะจนเซกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากจสร้อยนะคะได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับพวกเราชาวบางมดตันเปาวิทยาคารค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณในฐานะที่เป็นตัวแทนทั้งจสร้อยแล้วก็ทั้งมูลนิธิเด็กลาสเวกัสด้วยนะคะก็ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงของมูลนิธิเด็กลาสเวกัสเนี่ยก็จะเป็นคนไทยเรานี่นะคะที่เขาไปทำมาหากินไปอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อยู่ที่ลาสเวกัสนะคะแล้วเขาก็มีความห่วงใยพี่น้องคนไทยที่อยู่เมืองไทยนะคะเขาก็เลยนำเงินส่วนหนึ่งที่เขาบริจาคกันมารวมตัวกันมาเป็นมูลนิธิซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือเด็กมาทุกปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยได้ร่วมมือกับทางจสร้อยนะคะแล้วเราก็คิดโครงการว่าเราจะทำอะไรดีซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สอง มูลนิธิเด็กลาสเวกัสก็อยากให้ ถุงต่างเหล่านี้ถึงมือเด็กที่มีความลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอ อนุญาต แนะนำให้ได้รู้จักด้วยว่าผู้ที่มอบให้เนี่ยอยู่ถึงแม้เขาจะอยู่ไกลถึงสหรัฐอเมริกาแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเรานะคะแล้วก็อยากจะให้พวกเราได้ใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ขออนุญาต เป็นตัวแทนนะคะที่นำมามอบให้วันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้าวเด็กๆคะ นอกจากเสียงปรบมือแล้วเดี๋ยวเราจะมาหา
นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำให้รู้จักพี่พี่อัชราบัวสมบูรณ์ตำแหน่งที่ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ในการจสร้อยเป็นผู้และพี่สุเมธาด้วยพี่สุเมธาใช่ครับนี่เป็นดีเจนะดีเจคลื่นร้อยจสร้อยนะพี่เนาะนะพี่สุเมธา แล้วก็ดีเจด้วยนะหน้าตางามๆอย่างนี้น่าเป็นดีเจที่เรามองไม่เห็นในในวิทยุนะครับนะเอาวันนี้ผมขอฝากด้วยนะ ปีต่อต่อไปต่อต่อไปโน่นนะมันยาวๆเลยเดี๋ยวมีอะไรมามอบสิ่งดีให้กับนักเรียนโรงเรียนบางมด ขอประวรณาตัวให้พี่ทั้งสามและทีมงานลาสเวกัสมาอีกนะครับนะพวกเราทุกคนรอคอยที่บางมดตันเปาวิทยาคารขอเสียงปรบมือขอบคุณให้กับพี่ๆพวกเราทั้งหลายด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มีเงื่อนไขเดี๋ยวพี่สุเมธาบอกเลยนะพี่สุเมธา
เงื่อนไขจากมูลนิธิเด็กลาสเวกัสก็คือน้องๆหนูๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ สัญญานะ
สัญญาไหมเอ่ย
สัญญาลูกสัญญา
เสียงดังๆด้วยสัญญาไหมคะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
เอาเสียงดังๆค่ะ สัญญาไหมคะ
ไม่ได้เลยขอเสียง
สัญญาครับ
ดังๆกว่านี้สัญญาไหมคะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
สัญญาได้ไหมจะได้มากันอีก
สัญญาค่ะ
โอเคนะคะ
ทีนี้พี่ชลาในถุงมีอะไรบ้างพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่สุเมธานะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการจสร้อยจะเป็นคนแจกแกะถุงออกมาว่าในถุงที่ปันสุขให้กับเด็กๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะมี
นะเอ้ามี มีจัมโบ้ยำยำจัมโบ้
มีมีหลายยี่ห้อเป็นมีหลายยี่ห้อเป็นบะหมี่
โดนก็ขึ้น หลายยี่ห้อผสมกันนะครับนะมีน้ำพริกแม่ประนอม
น้ำพริกนะคะ
แม่น้ำพริกแมงดาแม่ประนอมนะพริกแมงดาแม่ประนอม
มีขนมอันนี้
ห้า ห้าห้าชิ้นนะครับที่อยู่ในถุงเนี่ยโอ้โหทานได้หลายวันเลย
อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
ให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะครับอันนี้เป็น
ค่ะอันนี้ ของน้องของน้องเป็นขนม
เป็นขนมของน้องๆนะครับนี่เห็นไหมครับโอ้โหยังไม่หมดอายุนะยังทานได้อีกหลายเดือนนะครับ
ค่ะ เพิ่ง ซื้อมาค่ะ
เพิ่งซื้อมาแล้วก็ยังมีอะไร
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ที่อะไรมีปลากระป๋อง ปลาปุ้มปุ้ยสี่ สี่กระป๋องนะครับเนี่ยทานได้สี่วันอย่างน้อยนะวันละกระป๋อง
อันนี้
ถ้าใครจะทานวันละสองกระป๋องต่อวันก็ได้แปดวันนะนี่เห็นไหมครับมีปลากระป๋องด้วย
ข้าวสารห้ากิโล
มีข้าวสารห้ากิโลข้าวสารนี้ยี่ห้ออะไรที่อิสรา
ตาฉักตาฉักฉักอรุณฉักอรุณ
ตาฉัด ลอลุนนะครับและฉัดอรุณนี่ฉัดลอลุนก็มีตาฉัดอรุณห้ากิโล
แล้วก็มีหน้ากากให้ด้วย
แล้วก็มีหน้ากากมอบให้ด้วยนี่คือถุงปันสุขมอบให้กับเด็กในวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับนะโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ
แล้วก็ มีคลิปแล้วก็
วีฟิตน้ำนมข้าว
แล้วมีวี
มีคลิปน้ำนมข้าว
วีที่น้ำนมมอบให้กับคนละครึ่งครึ่งโหลใช่ไหม
คนละคนละแพ็คคนละหนึ่งแพ็ค
หกหก คนละแพ็คนะครับมอบให้คนละแพ็ค
ค่ะ
นี่นะครับ โอ้จริง
ไออันนี้ไม่กล้าใส่ไปในถุงกลัวมันแตกพอ
แค่ก็ใส่ในถุงกวนแตกนะครับเนี่ยอันนี้วีทิพนะครับ
น้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวทานแล้วสมองดีเหมือนพี่ชลานะนี่เหมือนพี่สุเมธานะทานแล้วสมองดีนะครับเอาพี่ทานให้ถึงบ้าง
ค่ะ
อ่านะครับนะอ่ามีอะไรอีกไหมพี่ชลา นะครับขอถ่ายรูปตรงกลางได้ไหม
ดีค่ะดีค่ะเราไปถ่ายรูปตรงนู้นกัน
ไปยืนตรงกลางเลยครับเชิญครับอ่าเชิญตรงกลางนะครับเชิญครับแล้วก็จะได้เห็น
ค่ะ
ข้างหน้าออกมาเอาครูปุ๊บเชิญครับเอาครูพวกเรา ยืนมุมนี้ทุกมุมได้ไหมนี่
ค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราตามไปแล้วกันผอ.
เพื่อให้เห็นให้หมดเลย
จะเป็นคน
ค่ะ
กระจายกระจายครับกระจาย
พาไปเราตามไปดูนะคะอ่าถ่ายรูปกันก่อน
กระจายครับ เอาพวกผู้ไปยืนบนเวทีนะครับ เอาพวกเรากระจายครับกระจายเลย
ระหว่างนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
ถ่ายภาพนิ่งปิดท้ายกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ
เออสำคัญต้องเป็นเด็กดีนะครับนะนี่คือเรากำลังถ่ายทอดสดจอสองร้อยอยู่นะเราสามารถไปดูที่ YouTube อะไรครับพี่สุเมธาบอกหน่อยครับ
เจ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ Radio Official นะคะ ดูย้อนหลังได้ดูการออกอากาศสดของจสร้อยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ Radio Official ค่ะ
โอ้
ช่อง YouTube
อ้าวผอจะบอกอีกทีหนึ่ง เจ เอส
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ Radio
ค่ะ
Official อ่าโอเคครับนี่คือเราไปดูย้อนหลังได้นะครับปุ๊กปุ๊กพร้อมหรือยัง ปุ๊ก อ้าวโอ้นะโอเคครับ
โอ้โห ครูอยู่บนนู้นเลย
อ้าวพวกเรากดไลค์ปุ๊กปุ๊กหน่อย อ้าวปุ๊กปุ๊กจะได้มีกำลังถ่ายที่สวย นั่นละโอ้วันนี้ขอให้ทุกคนไปลงเฟซบุ๊กนะขอบพระคุณคณะจสร้อยและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสที่มามอบถุงปันสุขเพื่อเด็กๆในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และก็เฮงเฮงรวยๆกันทั่วหน้าที่นะกลับมาปีหน้าเจอกันใหม่ ไม่ต้องถึงปีหน้าก็ได้นะครับมาเยี่ยมกันนะครับนะพวกเรารอคอยโอ้ขอบพระคุณในน้ำใจมากๆเลยของที่เหลือเราจะมอบให้กับเด็ก ห้องละสิบคนที่มีฐานะ ค่อนข้างยากจนนะครับนำมอบให้ทุกคนเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราจะกระจายความสุขให้ทุกคนจากจสร้อยและ มูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะครับนะขอให้ลาสเวกัสที่เป็นผู้มอบตังมาให้เนี่ยนะครับขอฝากความ อะไรนะความคำขอบคุณนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปขอบคุณแทนน้ำใจที่ดีงามมอบให้กับพวกเราในวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะจากหัวใจนะคะของพวกเราชาวบางมดตันเปาวิทยาคารนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความรักแบบนี้นะคะต่อๆไปนะคะ วันนี้พวกเราก็มีความสุขเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็แบกความสุขแบกความสุขกลับไปบ้านนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะจสร้อยและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะและก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่
อ่า นี่เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนบางมดนะคะบางมด อ่าบางมดตันเปาวิทยาคารก็
วันนี้ได้ พาบุตรหลานนะคะมา
สังเกตได้ว่าถุง
ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะกิจกรรมมอบถุงปันสุขเพื่อน้องนะคะ
ถุงเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะน้องตัวนิดนึงนะคะอันนี้เป็นระดับชั้น อนุบาลค่ะ
เดี๋ยวเราแบกถุงสีเขียวอย่างนี้กลับบ้านเนาะคนในซอยต้องถาม
หน้าอะไรอ่ะ
ไปเอามาจากไหน นะคะโอ้เราบอกว่าเราก็บอกได้เลยว่า
อ่ะเดี๋ยวเรา
จสร้อยนะคะและมูลนิธิเด็กลาสเวกัสมอบให้เรานะคะ
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยว เราไปดูน้องๆดูตัวเท่าถุงเลยเดี๋ยวนะคะอ่ะให้น้องพูดนิดนึง
แล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะ เรา
ดีใจไหมครับ
นะคะมีนะคะ
พูด
ดีใจ
เรามี
ดังๆพูดดังๆ
เราก็สามารถ
ดีใจ
คุณสุรวีนะ
มอบความสุข
ชอบชอบถุงใบนี้ไหมครับ
ครับ ผมจะบอกว่า
ชอบ ชอบทำไมชอบมันใหญ่ดีใช่ไหม
ถุงปันสุขในกทมเนี่ยเขามอบให้กับสามโรงเรียน
bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ให้
มีโรงเรียนบางมดโรงเรียนแรก
อันนี้เป็นความน่ารักของน้องๆนะคะ
อีกสองโรงเรียนจำไม่ได้
บอกว่าชอบถุงปันสุขใหญ่ด
เพราะฉะนั้น โรงเรียนีแรกเราถือว่าโชคดีที่สุดเลยนะครับที่เขาเลือกโรงเรียนบางมด
อ่า
นะครับโชคดีมากๆเลยนะครับนะ เยี่ยมมากเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราลองไปคุยกับน้องชั้นที่โตกว่านี้นิดนึงอ่ะเป็นน้องผู้หญิงบ้าง เห็นหน้าน้องชัดไหม ชัดเจนนะชื่ออะไรคะ
นฤมล ศรีสงคราม
ชื่ออะไรนะดังๆชัดๆลูก
นฤมล ศรีสงครามค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะ
ป ห้าทับสองค่ะ
ปห้าทับสองคุยกับ คุณผู้ชมหน่อยวันนี้ได้ถุงใบใหญ่นี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจ
ชอบไหมเมื่อกี้เห็นของในถุงหรือยังคะ
นะคะ
เห็นแล้ว ชอบอะไรในถุง
ขนม
ชอบขนมแล้วของที่เหลือไม่ชอบเลยเหรองั้นแบ่งพี่ได้ไหมคะ หนูเอาแต่ขนมไง เอาอันนี้เอาเก็บไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะโอเคค่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบขนมอย่างเดียว
ครับ
ที่เหลือของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณอย่างวีฟิตด้วยนะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ย
เอาละค่ะเด็กๆคะแบกถุงกลับบ้านไหวไหม
วีฟิตของเรานี่ก็คือ เราจะไม่ได้ใส่ถุงให้น้องๆอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะกระแทกแล้วเดี๋ยวนมนมจะโดนเจาะ
ไหวไหมคะ ไหวไหมเอาล่ะเดี๋ยวก็จะ ให้เด็กๆนะคะได้ เดินทางกลับบ้านนะได้ถุงปันสุขไปแล้วอย่าลืมตั้งใจเรียนออนไลน์นะจ๊ะ
แตกใช่ไหมคะแล้วก็แยกให้ ใช่ค่ะ
อย่าลืมตั้งใจเรียนออนไลน์นะจ๊ะเด็กๆนะ แล้วก็ ไป นะไปคุยกับ คนข้างบ้านได้เลยนะคะนี่บอกไปชวนดู ไปชวนดูนะคะไลฟ์สด
ก่อนที่น้องๆจะกลับเดี๋ยวเรามาหาน้องๆอีกสักคนหนึ่ง
นะคะของจสร้อยนะคะไปชวนดูไลฟ์สดเอาละ
อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปคุณพ่อคุณแม่มาด้วยช่วยน้อง
อันนี้หนูมากับใครคะเดี๋ยวนะคะ
ยกโอ้โห
มากับปู่
มากับปู่ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไร
ชื่อปู่ ต้นกล้า
ชื่อน้องต้นกล้า
ใช่
อยู่ชั้นไหนคะ
ปสามทับสองครับ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่
ปสามทับสองเมื่อกี้ถุงหนักไหมเห็นแบกมือเดียว
ก็หนักครับ
จะไหวเหรอ
ร่วมกิจกรรมในวัน
ใช่ครับ
ยกไหวใช่ไหมไหนยกให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
นี้นะคะรู้สึกขอบคุณนะคะ
นี่ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบอะไรในถุง
ชอ
ถ้าใครใครสมัครตัว
บเออ
ดี
ไม่รู้
ชอบ
นะคะลูกถุง
ชอบทั้งหมดเลยครับ
ชอบทั้งหมดเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องต้นกล้าพูดอะไรกับคนดูหน่อยคนที่มอบถุงรวมกันมาให้เรามูลนิธิเด็กลาสเวกัสอ่ะหนูพูดเลย
นะคะ ถิ่นท้อง
ขอบคุณมากครับที่มอบให้พวกเราครับ
โอ้โห
แค่นี้เหรอคะโอเคค่ะหนักเนาะโอเคขอบคุณนะคะคุณครูอ่ะ
ใช่
น่ารักมากเลยน้องต้นกล้าปสามเมื่อสักครู่ตอนที่เราเห็น
โอ้โหแล้ว
ยกเก้า ยกเก้าอี้กันแล้วเรียบร้อยนี่ไง
เนี่ยคุณขวัญตา ก็หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ยังช่วยกัน
อ่าใช่ค่ะ
จัดเก็บสถานที่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่น่ารักมากนะคะก็เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเด็กๆโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารค่ะวันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะเป็นตัวแทนของทางมูลนิธิเด็กลาสเวกัสนะคะทางตัวแทนมูลนิธิเด็กยังไม่ได้มาในคราวนี้แต่พี่เขาบอกว่า จะมาในครั้งต่อไปเพราะว่าเรายังมีการไปแจกถุงปันสุขแบบนี้ให้น้องๆอีกนะคะอีกสองที่ด้วยกันสำหรับกิจกรรมนี้ครั้งหน้าจะเป็นวันที่สิบนะคะสิบพฤศจิกายนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทางผู้ปกครองทางนักเรียนแล้วก็อาจารย์โรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ เอาละเรียบร้อยแป๊บเดียวเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะคะถ้าอย่างนั้น ลาคุณผู้ชมตรงนี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ